ดูนะครับ จะเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่า ถ้าเราซื้อต้นที่แพงกว่ากับต้นที่ถูกกว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับนี่ชัดเจนนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้พวกช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับผมการชำอินทผลัมนะครับที่เราได้สั่งซื้อมานะครับผม ว่าหลังจากที่เราชำไปแล้ว1 เดือนนะครับผลจะเป็นยังไงนะครับผมต้นที่เราซื้อมาโตขึ้นหรือไม่นะครับ มาตามผลกันนะครับว่าอินทผลัมที่เราซื้อจากแลบ UAE และก็อิหร่านนะครับผมมันโตเร็วไหมนะครับผมและตายกี่ต้นนะครับ ตอนนี้ที่เราสั่งมานะครับครบ1 เดือนพอดีนะครับผมเราสั่งมาทั้งหมด25ต้นนะครับผม ก็มาดูนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เรา ไม่ได้เขียนไว้นะครับผมว่าเป็นอะไรนะฮะผมให้ดูนะครับ ถ้าเป็น UAE นะครับผมจะเขียนไว้เป็น UAE นี่จะเป็นบาฮีนะครับบาฮี UAE นะครับผม ถ้าเป็นโคเนซี่ผมจะเขียนเป็นโคเนซี่นะครับ สังเกตนะครับต้นนี้จะเป็นจากแลบอิหร่านนะครับผมราคา 1,500 นะครับ แลบอิหร่าน 1,500 ถ้าเป็น UAE นะครับผม 2,000 นะครับผม แล้วมาดูนะครับผมในโคเนซี่นะเรามาดูนะครับ ว่าผลของ ต้นที่ เราปลูกไว้นะครับเป็นยังไงแล้วมัน มีให้ดูนะครับผม ตัวนี้ บาฮีอิหร่านนะครับ การเติบโตถามว่าโตกว่าต้นที่เราซื้อมาตอนแรกหรือไม่นะครับผมก็โตขึ้นนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ตายสักต้นนะครับถือว่าเราชำไว้ได้ผลเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นบาฮี แลบ UAE นะครับผม ก็โตกว่าเดิมนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นโคเนซี่ครับสองต้นเป็นโคเนซี่โตนะครับโคเนซี่จะโตมากสังเกตได้เห็นเลยนะครับ จะโตนะครับผม ถ้าเป็น UAE ก็จะ ลองลงมานิดนึงนะครับอิหร่านจะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าเห็นได้ชัดมากนะครับดูจากที่ลำโคนต้นนะครับผมจะเล็กนิดเดียวนะครับอันนี้จะมี ลำต้นที่โตกว่านะครับแล้วก็โคเนซี่จะต้นโตกว่านะครับแล้วก็สูงนะครับ ก็วันนี้ไม่ทำคลิปยาวนะครับทำคลิปสั้นๆคือมาตามผลว่าที่เราสั่งมา 25 ต้นนะครับผมหลังผ่านไปได้1 เดือนแล้วก็เพาะไว้นะครับยังไม่ตายสักต้นนะครับ และคาดว่า จะอยู่ครบทุกต้นนะครับจะไม่ตายสักต้นเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ชำไว้ก่อน ไว้ประมาณ1 ปีนะครับเราก็จะเป็นลงปลูกนะครับผม ครับผมก็ สำหรับ UAE นะครับผมบาฮี UAE นี่ต้นละ 2,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นแบบอิหร่านนะครับอิหร่านจะอยู่ที่ ต้นละ 1,500 นะครับ โคเนซี่จะอยู่ที่ต้นละ 1,800 นะครับผมก็หลังจากที่เราเพาะมาไว้ได้ประมาณ1 เดือนนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ ต้นก็ได้เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คุ้มนะครับ สำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับผมทุนน้อยถามว่า 1,500 กับ 2,000 ต่างกันตรงไหนนะครับผม ก็500 บาทได้แหละนะครับ500 บาทแต่ ลำต้นต้นละ 2,000 จะใหญ่กว่าต้นละ 1,500 นะครับการเลี้ยงจะง่ายกว่านะครับผม จะง่ายกว่าโคเนซี่ 1,800 แต่ ต้นจะโตกว่านะครับผมแต่มันจะเป็นพันธุ์โคเนซี่มันจะไม่ใช่บาฮีนะครับผมแต่เขาว่า อินทผลัมนะครับของแลบ UAE จะมีความหวานกว่าของอิหร่านนะครับ เราก็ต้องเลือกตรงนั้นด้วยนะครับว่าพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับผม ก็สำหรับการพามาชมนะครับผมตามผลนะครับสำหรับการพามาตามผลอินทผลัมนะครับผมหลังจากที่เรานำมาเพาะลงกระถางได้ประมาณ1 เดือนนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับผม ดูขนาดลำต้นนะครับถ้าเป็นอิหร่านก็จะเล็กนะครับผมอิหร่านจะเล็ก ต้องใช้เวลาในการเพาะขึ้นมาอีกนะครับ ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ